โอเค สวัสดีชาว shooter ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะพี่จะมาอธิบายฟังก์ชันแกะสลักของ DDTank เวอร์ชัน สองจุดเจ็ด ให้ทุกคนได้ฟังกันนะฮะ ก็คือวันนี้จะมาสอนแล้วก็มาอธิบายตามความเข้าใจของพี่ที่พี่ได้ลองใส่มานะครับ โอเค เรามาเข้าประเด็นกันเลยนะครับ หน้าแกะสลักหรือ rune เนี่ยครับ วิธีที่ได้ที่จะได้มันมาเนี่ย มันอยู่ในกิจกรรมอันใหม่นะครับ คือเราต้องเสียตังค์นะครับ เสียตังค์เพื่อให้ได้กล่องไอ้พวกนี้นะฮะ วิธีได้คือประมาณนี้เลย นี่มันจะประมาณนี้ แล้วก็ระดับ อ่าเขาเรียกอะไรระดับของ rune เนี่ยจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า นะครับ อันนี้เป็นสีเทา สีเขียว แล้วก็สีฟ้า และสีม่วง แล้วก็สูงสุดคือสีส้มนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า stat นี่พลังแบบน่าจะน่าจะเยอะนะ เยอะเยอะมากเลยที่ที่ผมแบบไปได้มาเห็นมา อ่ะ โอเค ทีนี้เอาเข้าประเด็นกันเลย ถามว่าผมว่าทุกคนคงมีคำถามแหละว่าเราจะติดตั้งมันยังไงครับพี่ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าคนที่มีแล้วกัน คนที่แบบเติมแบบอ่าเล่นไปอย่างเงี้ยเราก็คงแบบว่ามีอะไรก่อนก็ใส่ไปก่อน ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ วิธีใส่ rune เราก็ไล่เนี่ยมันจะมีทั้งหมดอ่าหกเหลี่ยมอ่าหกเหลี่ยมเราก็ไล่ใส่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใส่ไปใส่ไปอย่างเงี้ยอืมแต่อันเนี้ยมันเป็นวิธีอ่าเขาเรียกมันเป็นการใส่ rune ที่แบบว่าเรามี rune ไม่ครบเซตถามว่าคำว่าเซตนี่คืออะไรนี่ครับทุกคนอ่าการใส่ rune ที่ได้ประสิทธิภาพสุดคือการที่ต้องมานั่งเช็คอ่านี่ครับ เห็นไหมอันนี้คือ stat นี่คือ stat ของ rune แต่ละ rune นะครับ แต่ละ rune แต่ละ rune จะมีเนี่ยอย่างอ่าแต่ละขั้นผมใช้คำผิด แต่ละขั้นจะมี stat ของตัวเองนะครับเนี่ยอย่างขั้นฟ้าก็จะมีแบบนี้ขั้นเขียวก็จะมีแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่าอ้าวพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าต้องใส่อะไรยังไง อย่างแรกนะครับ น้องๆทุกคนต้องมาดูตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีไกด์บอกอยู่ มันจะบอกนะครับว่าเนี่ยลักษณะของ rune นะครับ ลักษณะของ rune เนี่ยจะเป็นดาบเป็นโล่รองเท้า ดาวแล้วก็ไฟน่าจะเป็นเลือดนะครับโอเค มันก็จะเรียงมันก็จะเรียง stat ตามที่เรารู้ว่าอันนี้ เอ ที เค เนี่ยอันนี้ เอ ที เค เห็นไหม เอ ที เค Defense Dex Luck แล้วก็ เอช พี นะครับ ซึ่งการติดตั้งเนี่ย ผมบอกเลยว่าเราสามารถติดตั้งมันติดตั้งได้เยอะ มันติดตั้งได้เยอะ ซึ่งเราสามารถติดตั้งได้แบบว่าเขาเรียกว่าไงไม่อ่าพวกอาวุธอะยังไงก็ต้องเป็นพวกดาบอยู่แล้วล่ะ rune ดาบอยู่แล้วเพราะมัน เอ ที เค ถูกป่ะเออแต่ไอพวกหมวกเสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยพี่แนะนำว่าเราจะติดตั้งยังไงก็ได้เท่าเอาเอาเท่าที่เรามีนะครับ ซึ่งอ่ะดูนะ อันนี้พี่เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบที่สามพลังพี่แปดแสนหนึ่งใช่ไหมแต่พอพี่ใส่ rune ในรูปแบบที่แบบว่าแบบแน่นๆเลยนะ รูปแบบที่หนึ่งเนี่ยที่พี่มีเนี่ย พลังพี่เพิ่มขึ้นมาสาม สามหมื่นกว่าสามแสนกว่าเอ้ยสามหมื่นกว่านะครับสามหมื่นกว่าก็ถือว่าเอ้ยเกือบสี่หมื่นเลยนะเกือบสี่หมื่นถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีนะครับ ดีเลยแล้วก็อันเนี้ยมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยว่าเราจะใส่อะไรยังไงมาไล่เริ่มแรกนะครับ เรามีอะไรเริ่มต้น เราเอา stat นั้นให้ได้ก่อน ความหมายคือพี่มีดาบ แต่พี่ดันเปิดได้ของม่วงมา เพราะฉะนั้นพี่ก็อ่ะไล่เลยว่าดาบมีอะไรบ้าง ดาบเบอร์หนึ่งเบอร์สองอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยของอันนี้อันนี้คือติดตั้งไปแล้วนะทีเนี้ยพอเราติดตั้งดาบไปครบปุ๊บ พี่มาดูแล้วเอ๊ะแล้ว stat มันทำอะไรบ้างคือจริงๆอ่ะพี่อยากได้ stat สีฟ้าแต่พี่ไม่มีสีฟ้าพี่ดันได้เป็นแค่สีเทากับสีเขียวและสีม่วงซึ่งสีม่วงมันดีไหมมันก็ดีแหละแต่มันมีแค่เดียวมันไม่ครบเซตเห็นป่ะมันไม่เข้าเซตสีเขียวได้ไหมครบเซตแค่สองอันได้แค่ เอช พี หกสิบแต่ สีเทาเห็นไหมพี่อ่ะอันเนี้ยอาจจะทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวพี่แต่พี่มีสีเทาแค่อันเดียวที่เป็นรูปดาบแล้วทำไมพี่ได้ stat ครบคืออย่างนี้ครับสีเทาถ้าครบสี่อันมันจะครบ stat ตรงนี้ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าเราใส่สีเขียวมันจะเท่ากับอ่ะเขาเรียกมันจะนับนะมันจะนับว่าเราใส่แบบเขาเรียกไงห้ามใส่ต่ำห้ามห้ามใส่ของที่ต่ำกว่าห้ามใส่ตัว rune ที่ต่ำกว่ามันจะไม่นับ ยกตัวอย่างเช่นอ่าถ้าเราอยากได้ stat สีเขียวถูกไหมพี่ก็ต้องไปหาอ่าสีเขียวมาอีกสองชิ้นเพื่อให้ได้ เอ ที เค บวกสามสิบแต่ถ้าสมมุติว่าพี่มีอ่า rune ดาบที่เป็นอ่า rune rune ดาบสีฟ้าแล้วพี่ใส่ไปอีกสองอันพี่ก็จะได้ stat สีเขียวแต่พี่จะไม่ได้ stat ของสีฟ้า อ่ะอันนี้เหมือนกันอันเนี้ย สีม่วงเนี่ยมันอยู่จุดอ่าอยู่อันดับขั้นที่สี่ความหมายคือมันอยู่รองลงมาจากสีส้ม สีฟ้าต่ำกว่าเออสีฟ้าต่ำกว่าสีม่วง เพราะฉะนั้นพี่จะไม่ได้ stat ตรงนี้เลยของสีม่วงแต่พี่จะได้เป็นค่าอ่า status ตรงนี้ไปแทนนะครับซึ่งหลักการดู rune คือประมาณนี้แล้วถามว่าพี่ครับแล้วอ่าเราจะไล่ rune ยังไงให้แบบไอ้นี่อย่างที่พี่บอกเบื้องต้นเนี่ยเราอันนี้คือดาบใช่ไหมทีนี้เรามาตรงนี้เรามาไล่ สมมุติว่าพี่ใส่พี่ใส่พี่ใส่ดาบหมดแล้วทีนี้พี่มาไล่ไล่หมวกทีเนี้ยไล่หมวกของพี่เนี่ยพี่เอาเป็นหมวกของพี่เน้นเป็นเป็นที่โล่เพราะว่าของพี่มีโล่ตรงนี้อ่ะพี่ก็ใส่โล่ไปพอ พอใส่เป็นโล่ไปปุ๊บพี่มีเทาสามสีสีฟ้าหนึ่งอ่ะเท่ากับว่าพี่ครบ stat แล้วเพราะว่าอันนี้มันมากกว่าไอ้สีไอ้สีฟ้ามากกว่าสีเทาถูกไหมเพราะฉะนั้นเห็นไหมมันก็จะได้ มันก็จะได้ stat ตรงนี้แล้วก็แต่มันแต่มันก็จะได้เขาเรียกอะไร status ที่แบบ ง่อยมากอะแบบเล่นเขาเรียกอะไรแบบไม่มีอะไรไม่มีไม่มีดีเลยดีกว่าใช้คำนี้แต่กลับกลายกันพอเป็นสีม่วงปุ๊บเห็นว่าพี่ได้อะไรมาเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นยังไง rune สีม่วงก็ดีกว่าแต่ทีนี้ไอ การไล่ stat ไอการไล่ status หรือการไล่ stat ตรงเนี้ย มันเป็นวิธีการใส่ rune ที่ถูกต้องนะครับทุกคนต้องใส่ใส่อย่างที่พี่บอกมานะครับไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ชุดพี่เน้นเป็นเลือดอ่ะเพราะเพราะเลือดมันมันได้ครบกว่าทีนี้เรามาดูกัน จริงๆอ่ะพี่ขาด พี่ขาดเอ่อเขาเรียกนะพี่ขาดไอตัวเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามอันที่สามใช่ไหม เนี่ยไม่มีแล้วมันหมดแล้วเพราะพี่พอพี่ใส่ไปหมดแล้วจริงๆอ่ะคือที่ใส่เลือดเพราะว่าเขาเรียกไงเปิดมามันได้แค่นี้พี่ก็เลยต้องทำแค่นี้ไปเพราะฉะนั้นพี่จะไม่ได้ status สีฟ้าเห็นไหมมันมันได้สองแต่ดูนะแต่พี่จะได้เป็น stat ของ สีเขียวเพราะว่าสีฟ้ามากกว่าสีเขียวมันนับนะครับเห็นไหมแต่แต่ rune สีเขียวก็ถือว่าได้ status ที่แบบเออก็เพิ่มมานะก็ก็ดีอ่ะอย่างน้อยก็มีอย่างอย่างน้อยก็ยังดีกว่ายังดีกว่าเป็นสีสีสีเทาอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้รูปม้าอ่ะม้าพี่ได้เป็น dex แต่ dex พี่เนี่ยโอ้โห <sighs> มันควรจะได้เป็นสีสี stat สีฟ้านะ แต่กลายเป็นว่า โอ้โห ดูดิ ถ้าพี่ได้ ไอ้สีสีฟ้าของ dex มานะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรดีเลย แต่กลับกลายว่าพี่ดันได้แค่ stat ของอันนี้เพิ่มมาหกสิบห้าก็ไม่เป็นไรนะครับ คือเราไล่ stat ให้มันถูกต้องอ่ะ เราเอา stat ตรงนี้เป็นหลักเลย ไอ้ตรงวิวสองวิววิวสี่เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ มาในหมวดของฟังก์ชัน อันนี้คือจบแล้วนะ การการติดตั้ง rune ที่ถูกต้อง อันนี้พี่พูดไปแล้วนะ ทุกคนคงเข้าใจแหละ แต่ พี่พยายามพูดให้เข้าใจมากที่สุดแหละ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองแบบคอมเมนต์ใต้คลิปมาแล้วเราจะไปตอบให้นะฮะ ส่วนในตรงลับคมนะครับ ลับคมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกเหมือนเป็นการเพิ่มเพิ่มไอเนี่ยไออย่างเงี้ย dex มันอย่างเงี้ย อันนี้พี่บวกเป็นหนึ่งแล้ว คือตอนแรกอะ ตอนแรกมันไม่มันไม่ได้บวกหนึ่ง มันเหมือนเป็นการบวกเลเวลของของ rune นั้นๆด้วย ซึ่งอันนี้มันจะเพิ่ม stat ตรงนี้ ทีนี้การอะไรนะ การกลั่นนะครับ การกลั่นเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ คือกลั่นแบบธรรมดากับกลั่นแบบขั้นสูง ลับคมแบบขั้นสูงเนี่ย ถ้าลับคมแบบขั้นสูงเนี่ย อย่างอันเนี้ยพี่โชคดี พี่ได้สีแดง สีแดงในเกมนี้คือมัน max เว้ยเห็นปะมัน max สิบสาม เพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากจะได้อะไรที่มัน max max อย่างเงี้ย พี่ก็ต้องมาเลือกอันนี้ครับ ลับคมขั้นสูง มันก็จะได้เป็นสีแดง ก็สุ่มเอาจะสีม่วงสีเหลืองสีแดงอะไรยังไงก็ว่าไป แต่มันได้แน่ๆ อย่างอันเนี้ยพี่ได้เต็มๆเลยทนทาน ทนทาน max อ่าอ๋อ ทนทานพี่ได้เก้าแต่มัน max สิบสามก็ถือว่าดี แต่อันเนี้ยพี่ถือว่า stat พี่ดีเลย เพราะว่าสีม่วงเนี่ยเห็นป่ะ มัน max สิบสามแต่พี่ได้สิบสองมา ก็เท่ากับว่าอันนี้พี่ก็ไม่ต้องรี พี่ก็เล่นเล่นไปตามนั้น ทีนี้ อ่ะ แถมให้นิดนึง status พวกนี้จาก rune พวกนี้มันจะมาเสริมค่า status ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือข้างล่างนี้ มีหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้นะครับ ก็คือไอ้ตรงไอเนี้ยไอ้ stat ตรงเนี้ยมันคือการเจาะเกราะนะครับ ก็คือ stat เจาะเกราะ cri แน่นอนอ่ะ cri มี cri แน่นอน ถ้าไม่ตายก็บวกถ้าไม่ตายเหมือนจะบวกให้แรงขึ้นมั้ง แล้วก็ cri damage อันนี้น่าจะแบบ แบบ ตอนแรกเขาเรียกว่า damage เฉยๆอ่ะก็ก็ตีแรงแล้วอ่ะแต่พอเป็น cri damage ปุ๊บมันเหมือนเป็นยิ่งยิ่ง combo ยิ่งกว่านะครับ ซึ่ง stat พวกนี้ถ้าทุกคนอยากได้ ทุกคนก็ต้องมาใส่ rune นะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันอธิบายประมาณนี้ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันมาดูนะ เพราะวันนี้อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้ แล้วก็ได้แบบเขาเรียกได้ของมาได้ได้ใช้อ่ะอย่างน้อยเนี่ยนะดูนะ เอ้ยลืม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  คืออันเนี้ยอันนี้คือตั้งใจเรียง stat ให้แบบเต็มพิกัดในของที่พี่มีแล้ว ทีนี้ถ้าน้องๆถามว่าอ้าวพี่แล้วถ้าสมมติว่าผมแบบเขาเรียกไงแบบว่าใส่ไปเรื่อยๆอ่ะแบบว่าไม่ต้องเรียง stat อ่ะไม่ต้องเรียง stat แต่ใส่ไปอะไรมันจะดีกว่ากัน อันนี้คือแบบที่พี่ตั้งใจ อันนี้คือแบบที่พี่ใส่แบบมั่วซั่วเลยนะแบบมั่วซั่วตัวเหล็กเนี่ยเห็นไหมเห็นสีอะไรดีพี่ใส่ไปปุ๊บทีเนี้ยอ่าทุกคนจำรูปแบบที่หนึ่งนะรูปแบบที่หนึ่งพี่พลังแปดแสนห้านะครับ แปดแสนห้าแต่พอพี่มาลองแบบ มั่วซั่วนะฮะรูปแบบที่สองปุ๊บ พลังพี่ลดนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียงรูนที่ถูกต้องอย่างที่กล่าวมาข้างต้นยังไงก็ดีกว่านะครับ ดีกว่าแน่นอนนะครับ ไม่เขาเรียกว่าดีกว่าเห็นไหมดีกว่าดีกว่าแน่นอนอ่ะไม่ไม่ต้องแบบอะไรเลยยังไงก็ดีกว่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันถ้าเพื่อนๆพี่ๆหรือน้องๆมีเรื่องอะไรที่สงสัยก็สามารถทักคอมเมนต์หรือว่าทักในแฟนเพจ GobbiezGobbs ได้นะครับสำหรับวันนี้พี่ก็มาอธิบายประมาณนี้ละกัน แล้วเจอกันในสนามประลองนะครับ สวัสดีครับทุกคน